สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพากันมาตะลุยฟาร์มกุ้งของอาจารย์น้อยนะครับ ในช่วงวันว่างๆนะ วันนี้เราก็มาดูวิธีการเลี้ยงกุ้งแบบธรรมชาติของอาจารย์น้อยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า วิธีการเลี้ยง กุ้งนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ ระบบอ่า ออกซิเจนนะครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูกุ้งฝอย อยู่ไหนกันบ้างนะกุ้งฝอย ก็จะเห็นกุ้งฝอยตัวเล็กๆนะครับ ขึ้นมาเล่นน้ำบนกระเบื้องนะฮะ คลิปก่อนอาจารย์น้อยก็ได้รีวิว การเลี้ยงกุ้งฝอย นะครับ ไปแล้วสำหรับวันนี้แอดมินก็ได้มาดู วิธีการเลี้ยงกุ้งฝอยของอาจารย์น้อยในตอนกลางวันกันบ้างนะครับ การเลี้ยงกุ้งก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีทรัพยากรธรรมชาตินะ ไม่ว่าจะเป็น จอกแหน โขดหินนะครับ กระเบื้องนะ อันนี้เอาไว้ใช้ให้ กุ้งนะขึ้นมาเล่นน้ำ นะครับ ก็จะมีสระ บ่อน้ำพลาสติกนะครับ ขนาด หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตรกว่า ใครที่อยากได้กุ้งนะครับ ของอาจารย์น้อยก็อย่าลืมนะครับ ติดต่ออาจารย์น้อยได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ อ่ะ นี่ก็เป็น ออกซิเจนของอาจารย์น้อยที่ได้นำมาให้กุ้งนะฮะ ได้ อ่า ใช้นะครับ ออกซิเจนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ การเลี้ยงกุ้งแบบ เอ่อ การเลี้ยงกุ้งแบบธรรมชาติ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะ นี่ก็คือมอเตอร์นะ มอเตอร์ อ่า ยังไงกันบ้างครับ แต่รู้สึกว่ากุ้งนี่จะตกใจ ไม่รู้ไปอยู่มุมไหนเลยบ้าง อ่า เป็นไงบ้างครับ การเลี้ยงกุ้งแบบธรรมชาติ แอดมินกำลังหากุ้งอยู่นะ อ๋อ เห็นละตัวหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆ <laughs> ซูมมาก โทรศัพท์จะตกน้ำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ระบบน้ำ ระบบน้ำหยด ระบบน้ำไหล วนไปทางทิศต่างๆ ระบบน้ำไหล อันนี้ก็เป็น ฟาร์ม หนึ่งจุด สอง เมตรนะครับ เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วก็แบบวิธีประหยัด ที่จะไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย น่าจะมีประมาณนี้คร่าวๆ สงสัยกุ้งเนี่ยน่าจะ กลัวแดดนะครับ ต้องรอให้อีกสักประมาณค่ำๆนิดนึง ตอนนี้กุ้งเข้าไปนอนเลยนะ อ่านี่ไงก็คือกุ้งนะครับตัวนี้ กุ้งฝอย ใครอยากจะได้กุ้งนะ ติดต่ออาจารย์น้อยเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ อาจารย์น้อยได้ให้ไว้ ใครอยากจะซื้อกุ้งกับอาจารย์ก็ในราคาเป็นกันเอง ทักทายเข้ามาได้ นี่ก็คืออาหารกุ้งนะ กระดูกไก่ กระดูกไก่ต้มนะ ก็มีทั้งลำแล้วก็มีทั้ง เอ่อ ไข่ต้มนะ อันนี้ก็คืออาหารที่อาจารย์น้อยได้ให้ไว้ เดี๋ยวประมาณนี้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ากุ้งจะตกใจ แอดมิน เลยไม่เห็นตัวกุ้งนู่นละ เห็นอยู่ตัวเล็ก เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเลี้ยงกุ้งฝอย บ่อเลี้ยงกุ้งฝอยของอาจารย์น้อย อ่ะ แบบ แบบที่ เอ่อ ในราคาประหยัดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย เลี้ยงแบบธรรมชาติ ใครสนใจกุ้งก็ติดต่ออาจารย์น้อยได้เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ตามที่ให้ไว้ สนใจก็ทักทายแอดไลน์เข้ามาได้ ผ่านพ้นไปนะสำหรับการเลี้ยงกุ้งแบบธรรมชาติ กุ้งฝอย ในกันบ้างก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับอาจารย์น้อยด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ